เพลงแรกในชีวิตที่ร้องคือเพลงสวดบูชาพระศิวะ
สักหน่อย
โอมนะมะชีวะโอมนะมะชีวะ หะระหะระโพเลนะมะชีวะ กังกาเทได้ชีวะกังกาเทได้ หะระหะระโพเล นะมะชีวะ
อื
โหยเหมือนในแบบมนตรา
ม ปกติร้องเพลงนี้ต้องมีท่าด้วยไหม
มันแล้วแต่เรา
ไม่ถามผมถาม
ถ้าเราแสดงเราก็ต้องมีใช
ต้องมี
่
<coughs> ร้องไปด้วยมีท่าด้วย
แต่แอนจะร้องบูชาพระศิวะตอนทำอารตี
ทำอะไรนะ
อารตี
ทำอารตีให้ท่านทำอารตีก็คือการบูชาไฟ
บูชาไฟ
อ๋อ
สำหรับเทพฮินดูจุดกำเนิดแต่เด็กแอนทำแบบนี้ก็คือบ้านมีไม่อยู่บ้านอยู่กับท่อม
ครับ ก็เป็นฤาษีตาไฟสิ
ใช่ ครูหนู
อ้าวจริงป่ะ
เป็นครูหนูแล้วก็ที่บ้านที่แอนอยู่เนี่ยจะไม่มีเด็กขึ้นมาอยู่เด็กจะต้องอยู่ห้องแถวข้างล่างแล้วเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าใครมาเยี่ยมมาอะไรเนี่ยจะไม่นอนไม่ได้นะเพราะว่าถ้านอนแล้วจะโดนไม้ตะพดเคาะอย่างนี้
อ๋อไม่ชอบเด็กงั้นพี่ไปได้
ไม่ชอบเสียง <laughs> อันนี้ท่านไปได้ค่ะเพราะว่าท่าน
อันนี้เด็กเด็กเหมือนเด็กปัญญาอ่อน
ท่าน